บัตรกดเงินสด KTC PROUD ในโทรศัพท์มือถือง่ายๆ เพียง 2 นาทีทำไงไปติดตามชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นให้กดเข้ามาหน้าโปรไฟล์ของผมเองนะครับ แล้วดูใต้รูปโปรไฟล์จะเจอลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์สมัครผลิตภัณฑ์การเงินผ่านเว็บไซต์ ให้ทำการกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมาอยู่หน้าจอแบบนี้เลย คือเป็นลิงก์สมัครผลิตภัณฑ์การเงินต่างๆ ให้เราทำการกดตรงนี้นะครับ บัตรกดเงินสด KTC PROUD เมื่อกดไปแล้วนะครับ จะเด้งเข้าไปสู่หน้าเว็บไซต์ของ KTC ซึ่งให้เราทำการกรอกข้อมูลส่วนตัว 1 เป็นชื่อ 2 สกุล 3 เป็นเบอร์โทรศัพท์ 4 อีเมล 5 เป็นรายได้ต่อเดือนของเรา ซึ่งจะให้เลือกเป็นช่วงของรายได้นะครับ เมื่อทำการกรอกทั้ง 5 ส่วนแล้ว ให้ทำการติ๊กถูกตรงนี้ และกดส่งข้อมูลด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อส่งข้อมูลเรียบร้อยนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เป็นติ๊กถูกสีเขียว แสดงว่าเราได้ทำการส่งข้อมูลให้กับธนาคาร KTC เรียบร้อย หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาติดต่อเรา เพื่อขอรับเอกสารเพิ่มเติม เพียงเท่านี้เองเราก็สมัครบัตรกดเงินสด KTC PROUD ง่ายๆแล้ว ครับ